สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ FinSight AI Podcast ที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกแง่มุมของการเงิน การลงทุน และเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนโลกในอนาคต วันนี้อยู่กับผม ที โอ ครับ
และมินตราค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึง Caterpillar หนึ่งในผู้นำด้านเครื่องจักรหนักและอุปกรณ์ก่อสร้างของโลกค่ะ พวกเขากำลังปรับตัวอย่างไรในยุคเศรษฐกิจและเทคโนโลยีใหม่บ้าง
Caterpillar มีชื่อเสียงมากกว่า ร้อย ปีในด้านเครื่องจักรหนักและอุปกรณ์ก่อสร้าง พวกเขาเริ่มปรับตัวตั้งแต่การนำ ไอ โอ ที และ เอ ไอ มาใช้ในเครื่องจักร เพื่อวิเคราะห์ประสิทธิภาพการทำงาน การซ่อมบำรุงเชิงพยากรณ์ การติดตามการใช้งานแบบเรียลไทม์และการปรับปรุงประสิทธิภาพเชิงพลังงาน ซึ่งช่วยลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มประสิทธิภาพให้ลูกค้า นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาระบบซอฟต์แวร์สำหรับบริหารจัดการเครื่องจักรในไซต์งานแบบครบวงจร ทั้งการติดตามสถานะเครื่องจักร การประเมินการทำงานของพนักงาน และการคาดการณ์ความเสี่ยงด้านอุบัติเหตุ
ข้อมูลล่าสุดไตรมาส สาม ปี สองพันยี่สิบห้า รายได้รวมของ Caterpillar อยู่ที่ สิบห้าจุดหก พันล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์จากปีก่อน กำไรสุทธิ สองจุดสาม พันล้านดอลลาร์ อี พี เอส ห้าจุดสอง ดอลลาร์ต่อหุ้น อาร์ โอ อี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ พี อี ยี่สิบจุดห้า Price per book value สามจุดหนึ่ง Dividend Yield สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์และสัดส่วนรายได้แบ่งเป็น Construction Industry สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Resource Industry ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Energy and Transportation สิบห้าเปอร์เซ็นต์และ Financial Products สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ นอกจากนี้ Caterpillar ยังสามารถรักษาอัตรากำไรขั้นต้นอยู่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์และอัตรากำไรจากการดำเนินงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งสะท้อนถึงประสิทธิภาพการจัดการต้นทุน และการปรับกลยุทธ์ราคาได้อย่างเหมาะสม
สิ่งที่น่าสนใจคือ Caterpillar ไม่เพียงแค่ผลิตเครื่องจักร แต่ยังสร้างระบบบริการหลังการขายที่แข็งแกร่ง เช่น Cat Connect Platform ที่ช่วยให้ลูกค้าสามารถวิเคราะห์ข้อมูลการใช้งานเครื่องจักร ติดตามการซ่อมบำรุง และคาดการณ์ปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต พร้อมทั้งเชื่อมต่อข้อมูลเข้ากับ เอ ไอ เพื่อให้คำแนะนำเชิงกลยุทธ์ และปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงาน ตัวอย่างเช่น ลูกค้าสามารถวางแผนการบำรุงรักษาล่วงหน้าสำหรับเครื่องจักรขุดเจาะน้ำมันและเหมืองแร่ ลดเวลาหยุดเครื่อง และค่าซ่อมบำรุงลงอย่างมาก
เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งหลักอย่างโคมาสึและ Volvo Construction Equipment จะเห็นว่า Caterpillar ยังมีส่วนแบ่งตลาดสูงกว่าในอเมริกาเหนือและเอเชีย ความได้เปรียบหลักอยู่ที่เครือข่ายศูนย์บริการทั่วโลก และการลงทุนในเทคโนโลยีดิจิทัล ที่ครอบคลุมทั้งเครื่องจักร การวิเคราะห์ข้อมูล ระบบบริหารความเสี่ยง และการจัดการ supply chain
นักวิเคราะห์มองว่า Caterpillar ยังมีความได้เปรียบด้านพลังงานสะอาด เช่น เครื่องจักรไฮบริดและเครื่องจักรไฟฟ้า ซึ่งช่วยให้บริษัทตอบสนองต่อแนวโน้ม อี เอส จี และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้ นอกจากนี้การลงทุนในระบบอัตโนมัติ และเครื่องจักรไร้คนขับ ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ และลดความเสี่ยงด้านแรงงาน ตัวอย่างเช่น รถขุดไร้คนขับ สามารถทำงานในไซต์เหมือง และไซต์ก่อสร้างที่อันตรายได้ โดยไม่ต้องใช้แรงงานมนุษย์
นักวิเคราะห์หลายสำนักยังคงแนะนำ Buy สำหรับ Caterpillar ค่ะ โดยเป้าหมายราคาหุ้นใน สิบสอง เดือนข้างหน้า อยู่ที่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ต่อหุ้น และชี้ว่าการเติบโตของเครื่องจักรหนักในภูมิภาคสำคัญ การควบคุมต้นทุน และการใช้เทคโนโลยีช่วยให้บริษัทมีความได้เปรียบ ทั้งยังระบุว่าผลตอบแทนจาก Dividend Yield สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนระยะยาว
ส่วนท่าทีของนักวิเคราะห์ระบุว่า ความเสี่ยงสำคัญคือภาวะเศรษฐกิจโลกชะลอตัว ราคาวัตถุดิบที่ผันผวน และการแข่งขันที่รุนแรง แต่ด้วยความแข็งแกร่งของโครงสร้างพื้นฐาน การพัฒนาเทคโนโลยี การบริการหลังการขาย และการวางกลยุทธ์ อี เอส จี ทำให้ Caterpillar มีความยืดหยุ่นสูง และมีศักยภาพเติบโตระยะยาว อีกทั้งยังมีแผนขยายธุรกิจไปยังภูมิภาคใหม่อย่างแอฟริกา และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อจับตลาดโครงการก่อสร้างและเหมืองแร่ที่กำลังเติบโต
Caterpillar ยังลงทุนในโครงการวิจัยเพื่อพัฒนาระบบอัตโนมัติ และเครื่องจักรไร้คนขับ รวมทั้งระบบวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าและตลาดแบบเรียลไทม์ซึ่งเป็นการสร้างรายได้เสริมและสร้างความได้เปรียบ ด้านการตลาด นอกจากนี้ การทำงานร่วมกับลูกค้าแบบใกล้ชิด ยังช่วยให้บริษัทปรับผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการของตลาดได้เร็วขึ้นทำให้ลูกค้าสามารถลดต้นทุน และเพิ่มความปลอดภัยในการทำงานได้
นอกจากนี้บริษัทยังเน้นการปรับปรุง supply chain และการจัดการสินค้าคงคลังอย่างชาญฉลาด ผ่านการใช้ระบบดิจิทัลและ เอ ไอ ทำให้สามารถตอบสนองคำสั่งซื้อจากลูกค้าได้เร็วขึ้น และลดต้นทุนการจัดเก็บสินค้าและโลจิสติกส์ส่งผลให้มีผลกำไรสูงขึ้น แม้ตลาดจะผันผวน
ในภาพรวมการเติบโตของ Caterpillar ในปี สองพันยี่สิบห้า นอกจากการขายเครื่องจักร รายได้จากบริการและเทคโนโลยีดิจิทัลเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เป็นการกระจายความเสี่ยงจากธุรกิจหลัก และเพิ่มความเสถียรภาพของรายได้ พร้อมทั้งเสริมสร้างความสามารถแข่งขันในตลาดโลกทำให้บริษัทมีความยืดหยุ่นสูง และตอบสนองต่อความเปลี่ยนแปลงของตลาดได้ดี
สรุปมุมมองโดยรวม Caterpillar เป็นบริษัทที่ปรับตัวสูง ทั้งด้านเทคโนโลยี การบริหารความเสี่ยง การบริการลูกค้า กลยุทธ์ อี เอส จี และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนที่ต้องการ exposure ในภาคเครื่องจักรและก่อสร้าง สำหรับวันนี้หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รู้จักกับ Caterpillar มากขึ้น และเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจลงทุน ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม FinSight AI ไว้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ฟังทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ